ปลาไข่เป็นปลาไข่ครับยิงพันกันมั่วเลยนี่นี่สามตัวสี่ตัวห้าตัวนะเนี่ยห้าตัวเลยครับโอ้ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงบ่อแล้วนะฮะบ่อที่นครนายกนะชื่อบ่ออะไรไม่รู้นะครับ <laughs> นี่ครับมาถึงบ่อแล้วครับผมนี่ครับคนตอนนี้คนก็เยอะอยู่นะฮะมือปืนก็เยอะอยู่ นี่ครับผม ขณะนี้เวลาก็จะเจ็ดโมงแล้วนะฮะ บ่อเปิดหกโมงครับผมมาถึงเจ็ดโมงสายตลอด <laughs> โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ติดตามกันไว้แล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะว่าจะมีปลาให้เรายิงหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันเลยเดี๋ยวดูบ่อนี้ก่อนนะเนี่ยบ่อนี้บ่ออยู่ฝั่งนี้ก็มีนะ เนี่ยบ่ออยู่ฝั่งนี้ก็มี นี่ไงคนจัด เป็นไง ไอ้น้องเบนซ์ไอ้น้องเบนซ์เนี่ย มาสายหน่อยว่ะ <laughs> ตรงไหนตรงไหนชี้เป้าหน่อยชี้เป้าหน่อยตรงไหน ทั้งรอดเลยเหรอ <laughs> นี่
นี่ก็ได้
แต่นี่ห้ามยิงปลาบึกกับปลาสวาย
ถ้ามันเผลอไปโดนปลาบึกทำไงวะ
ไม่เบื่อวิ่งมันอยู่แถวนู้น
<laughs> มาแต่เช้าเลยเหรอพี่
ครับ
โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมาตีห้าเลย โอเคโอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่พาชมบรรยากาศก่อนนะครับผม <laughs> เรายังไม่รีบยิงครับตัวใหญ่ยังไม่ขึ้น นี่มือปืนเพียบเพียบเพียบ สวัสดีครับผมได้เยอะยัง <laughs> มือปืนเพียบมือปืนเพียบ สุดสายสุดสายสุดสาย เราจะลองแวะดูตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแวะดูตรงนี้แป๊บนะ ยิง ยิงแสกหน้าแม่งเลย ชอบมองหน้า โอ้ยสัตว์หลอก ดู ดู ดูตาเหมือนจะดูดี นี่ครับผม ไซส์นี้ครับเนี่ย นี่ครับไซปลา ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว มือปืนเพียบมือปืนเพียบ
ไปไหนจ๊ะ
ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วเนี่ย
ยืดยางไม่ปวดแขนแล้วคืนนี้เข้านู่นป่ะตรงเนี้ย
โอ้ พรุ่งนี้เข้าครับ
เดี๋ยวเจอที่หน่อย
ครับผม รอเยอะตรงนี้รอเยอะนะครับ ต้องคัดสายยิงเอา เยอะฮะเยอะเยอะเยอะ ต้องคัดตัวยิงเอา เอ้า ไอ้เหี้ยหลุดไงวะเนี่ย โอ้โหเสียดายเลยครับหลุดแหม
โอ้ไม่ไหวเลยอ่ะ
หลุดตัวใหญ่ หลุด โอ้โหซับเลย
โดนไหม
โดนหลุดโอ้โหวิ่งวูดไปนู่นเลยตัวโตด้วย สวยงาม อ้าว เฮ้ย อ้าวสวยแล้วกู อ้าว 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 ดึงแม่งมาทั้ง เออดึงแม่งมา ดึงแม่งมาทั้งขิงเลย
ขึ้นมาเลยโอ้ตัวใหญ่นะตา
ตัวไซส์ดีอยู่ เปิดอยู่ เออ
มันตับเลยเนี่ย
ลากมันขึ้นมาทั้งกิ่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปวดให้ครับ มันติดนี่
เงี่ยงมันลู่ตอนที่ยิงไอ้ปลาจีนมันก่อนนั่นแหละยังไม่ได้เปลี่ยนเลย แหมเบ้งหัวอย่างเดียวเลยรู้สึกวันนี้ <laughs> ขอบคุณครับน้าตั้ม <laughs> นี่ นี่น้าตั้มช่วยนะครับน้าตั้มช่วยเมื่อกี้ ทำพลังธรรมชาตินะครับสั่งอุปกรณ์ได้ อุปกรณ์ยิงปลาทุกชนิดใช่ไหมน้าตั้ม
ครับผม
ทั้งหมดเลยทุกชนิดเลย ยิงยาก ไทยนี้ก็พอแล้วเรา <laughs> ที่จริงอยากได้อยากได้ใหญ่แหละแต่มันไม่ได้ <laughs> เนี่ยหันหน้ามายิงเสยเข้าคางเลย <laughs> ก็ก็นี่ไงมันหันหน้ามาเมื่อกี้ยิงเสยเข้าคางเลยมันไม่ยอมหันข้าง นี่ครับนี่ ปลาไข่เป็นปลาไข่ครับยิงพันกันมั่วเลยนี่นี่สามตัวสี่ตัวห้าตัวแล้วเนี่ยห้าตัวเลยครับโอ้ ขึ้นมาพร้อมกันเลยห้าตัว ขึ้นมาพร้อมกันเลยน้าของตัวไหนนี่ของใคร ของผม
ผมตัวนี้นี่เชือกผมเล็ก
ของผมเนี่ย ตัวไหนอะของผมตัวไหนอะ
ตัวนี้อายเลยเนี่ยตัวนี้ผอม
โอ้แน่นอนขึ้นมาพร้อมกันเลยครับห้าตัว ไม่รู้ของใครเป็นของใครมั่วกันไปหมด
บอกขึ้นพร้อมก็พร้อมหมดเลย
<laughs> นี่นี่นี่ ครับผมตอนนี้เราก็ได้เวลากลับแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปให้ข้าวไก่นะ นี่ครับแต่ยังมีคนยิงอยู่นะปลายังมีอยู่นะครับปลายังขึ้นอยู่ แต่ผมต้องกลับก่อนนะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูปลากันที่บ้านนะครับผมนี่ครับบรรยากาศ ทางออกจากบ่อนะ โอเคเดี๋ยวเราไป ดูปลาที่บ้านเลย ครับผมตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะ นี่ครับมาดูผลงานของเราวันนี้นะฮะ วันนี้ได้ไม่ค่อยเยอะนะฮะ เพราะว่า ปลามันลอย ประมาณสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะฮะ แล้วผมก็ต้องรีบเที่ยงก็ต้องรีบกลับบ้านนะนี่ครับผมผลงานของเราวันนี้นะ นี่ครับ ก็หลายตัวอยู่นะฮะ พอดีวันนี้ปลามันลอย ตอนสายนะตอนประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะฮะ แล้วผมก็ต้องกลับบ้านมาให้ข้าวไก่ตอน ตอนเที่ยงนะฮะ ก็เลย แค่นี้พอ <laughs> นี่ฮะไซส์ใช้ได้นะครับ นะครับ ไซส์ก็พอได้นะ โอเคครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ คนสองเลสวัสดีครับ